สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาดูคาร์บูเรเตอร์นะครับ อันนี้เป็นของสามแปดหนึ่งครับ อ่านี่เป็นเทลสันนะครับ เทลสันอเมริกานะครับ สำหรับเทลสันที่อยู่ในเลื่อยนะครับที่มาจากโรงงานก็อยู่ในศูนย์เจ็ดศูนย์รุ่นเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆแล้วก็จะเป็นของซาม่านะครับ ซาม่าเป็นของญี่ปุ่นครับแต่ว่า ผลิตในจีนนะครับ อ่าอันนี้ก็ใส่อยู่ในสามแปดหนึ่งของผมนะครับ แต่ว่า มันเดินไม่ค่อยจะเหมือนครับเดี๋ยวจะแกะดู อ่าลูกนี้เป็น ของทำเป็นหนึ่งด้วยนะครับเป็นของซาม่านะครับ อ่านี่น้าที่เป็นจ้างเลื่อยไม้นะครับเขาให้มา ของซาม่าถ้าซื้อก็สองพันสองร้อยนะครับของแท้ ข้างหลังมีสัญลักษณ์ของสตีลด้วยนะครับ วันนั้นได้แกะไปทีนึงแล้วครับ อ่ามันมีคราบ อ่าฝุ่นนะครับติดอยู่ในนี้ แล้วก็ได้ใช้ลมเป่าไป เดี๋ยววันนี้จะแกะ ให้หมดเลยนะครับ สำหรับเลื่อยยนต์ที่ใช้ก็ ถึงก็เป็นของแท้ครับแต่ถ้า ใส่คาบูลูก สามสี่ร้อยก็ใช้ได้ครับ ผมก็บอกไม่ถูกนะเป็นเป็น ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อ่าล้างคาบูใหม่แต่รอบยังเดินไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวไปผ่าไม้ก่อนแล้วก็ดูครับว่า เครื่องจะเดินนิ่งไหมถ้าเดินไม่นิ่งก็เปลี่ยนใส่คาบูใหม่นะครับ